อู้แหม่คนเขมรนี่มันเหมือนกันหมดเลยนะครับขนาดนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตยังมีการขอรับเงินบริจาคเลยนะครับบอกว่าจะเอาเงินที่รับบริจาคครั้งนี้เนี่ยเอาไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในบริเวณแถบชายแดนนะครับก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหงออกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนฉ่าในสังคมของคนเขมรเขาเหมือนเดิมเนื่องจากว่าต้องย้อนกลับไปประมาณสักสิบเก้าชั่วโมงที่ผ่านมานะครับจูดีๆก็มีการโพสต์ออกมาจาก Facebook Official ของนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีคนเก่งของคนเขมรเขานะครับว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่ในบริเวณแถบชายแดนโดยจะเป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางตึกราบ้านช่องอาคงอาคารหรืออะไรก็ตามที่มันทำให้บริเวณแถบชายแดนเนี่ยมันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศได้รวมถึงจะสร้างเกี่ยวกับพวกป้อมปราการของทหารของเขาแล้วเขาก็บอกว่าอยากจะให้ประชาชนทุกคนในกัมพูชามีส่วนร่วมกับการสร้างในครั้งนี้ก็เลยเปิดโอกาสนะครับที่จะขอรับบริจาคจากคนเขมรทุกๆคนอยากจะให้คนเขมรทุกๆคนเนี่ยช่วยกันบริจาคเพราะเราจะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติไปด้วยกันจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีของเขมรเนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วก็เพื่อรักษาความสงบสุขอธิปไตยและความมั่นคงของแผ่นดินแล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่ชายแดนให้มันเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นนะครับเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะแล้วก็มีการแปะ คิว อาร์ Code เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายกันไปด้วยนะครับโอ้โหพอเวลาจะเอาเงินจากประชาชนเนี่ยมี คิว อาร์ Code ให้สแกนกันด้วยสะดวกสบายจริงๆเลยเชียวแน่นอนนะครับหลังจากที่มีการโพสต์เอาไว้แบบนี้คนเขมรก็แห่แหนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดตามสไตล์ณปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่ที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้มีการโพสต์เอาไว้เนี่ยคอมเมนต์ก็มีไปแล้วมากกว่า สามพันหกร้อย กว่าคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยด้วยว่าเริ่มมีคนดังๆของเขมรเนี่ยบริจาคกันไปบ้างแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นนายจาเลจันทรที่เป็นโปรโมเตอร์มวยของคนเขมรเขานั่นแหละคนไทยเราก็น่าจะคุ้นๆชื่อของไอ้เจ้าคนคนนี้นะครับรวมไปถึงพวกดาราอินฟูเขมรหลายต่อหลายคนก็มีการโพสต์ลงบนโลกโซเชียลของตัวเองไปบ้างแล้วว่าสนับสนุนโครงการของรัฐบาลในครั้งนี้ไอโครงการที่ให้ประชาชนสแกนจ่ายเพื่อที่จะช่วยรัฐบาลสร้างโครงสร้างพื้นฐานตามแนวชายแดนนั่นแหละอย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าประชาชนชาวเขมรจะเห็นด้วยไปซะทุกๆคนกับเรื่องเรื่องนี้ก็ยังมีคอมเมนต์หลายต่อหลายคนที่คิดว่าจริงๆรัฐบาลก็ไม่ควรที่จะต้องมาขอรับเงินบริจาคอะไรแบบนี้เพราะศักยภาพของรัฐบาลรวมถึงภาษีที่เก็บจากประชาชนเนี่ยมันก็มากเพียงพอที่จะใช้จ่ายในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรแบบนี้อยู่แล้ว จะมาขอรับบริจาคเพิ่มอีกทำไม เพราะถ้าหากจะขอรับบริจาคเนี่ยมันควรที่จะเป็นเรื่องด่วนอย่างเช่นมีเหตุการณ์บ้านเมืองที่มันไม่สงบจากพวกอุทกภัยน้ำท่วมไฟไหม้หรืออะไรแบบนี้นะครับน่าจะเหมาะสมกว่าก็นานาจิตตังนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรเขาหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่นายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาขอรับเงินบริจาคด้วยตัวเองพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไรรัฐบาลของกัมพูชาไม่มีเงินสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรอถึงต้องออกมาเรี่ยไรเงินของประชาชนแบบนี้ที่โครงการแบบนี้อ้างว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมแต่เวลาที่จะแต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นคนใหญ่คนโตแต่งตั้งโดยพลการไม่เห็นขอความคิดเห็นจากประชาชนบ้างเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอบคุณครอบครัวตระกูลฮุนที่ปกครองประเทศมามากกว่า สี่สิบ ปีเก็บเงินภาษีของประชาชนมาอย่างยาวนานแต่ก็ยังไม่มีเงินที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับประเทศคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเข้าใจว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่จนแต่ก็ไม่คิดว่ารัฐบาลจะออกมาขอเงินแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเก็บภาษีจากประชาชนแล้วยังไม่พออีกเหรอยังจะหาเรื่องเอาเงินจากประชาชนอีกจริงๆถ้าหากไม่มีเงินก็ควรที่จะหักเงินเดือนจากข้าราชการที่มันไม่สร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติสักเดือนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเพียงพอชอบอ้างไม่ใช่หรอว่าอยากให้ประชาชนนั้นรักชาติงั้นเอาพวกข้าราชการนั้นก่อนเลยเป็นอันดับแรกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสุดท้ายก็ต้องขอเงินคนกัมพูชาด้วยกันเองแล้วก่อนหน้านี้ทำไมเวลาที่ตัดสินใจจะยกพื้นที่สี่จังหวัดให้กับคนเวียดนามทำไมถึงไม่สอบถามคนกัมพูชาด้วยกันเองก่อนที่ยกพื้นที่ให้กับคนอื่นไม่ขอความคิดเห็นของประชาชนแต่เวลาต้องการเงินกลับอ้างว่าอยากให้ทุกคนนั้นช่วยเหลือกันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นออกข่าวในก่อนหน้านี้ว่าประเทศกัมพูชากำลังจะกลายเป็นประเทศที่รวยและปีล่าสุด จี ดี พี ของกัมพูชาก็เป็นอันดับต้นๆของอาเซียนไม่ใช่เหรอไก่แค่เงินในการพัฒนาประเทศยังไม่มีเอาเงินไปไหนหมดล่ะเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำถนนให้ประชาชนต้องมาขอเงินจากประชาชนนี่เหรอการบริหารของรัฐบาลชุดนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบริจาคให้น่ะมันไม่มีปัญหาหรอกนะแต่เรามั่นใจได้อย่างไรว่าคุณจะเอาเงินก้อนนั้นไปบริหารประเทศต่อเอามาสร้างโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่คุณบอกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะบริจาคให้อย่างเต็มที่เลยถ้าหากยกเลิกโครงการ ซี แอล วี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณก็เก็บเงินภาษีจากคนเขมรอยู่แล้วนี่แล้วคุณก็ยกพื้นที่ให้กับคนเวียดนามได้เข้ามาดูแลพื้นที่ของคนกัมพูชาทำไมคุณถึงไม่เก็บเงินพวกเขาเหล่านั้นล่ะพวกเขาเข้ามาหาผลประโยชน์จากประเทศเรานะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องรับเงินบริจาคถ้าคุณนั้นสามารถปราบปรามการทุจริตของข้าราชการของกัมพูชาได้แค่นี้ก็เหลือเงินเพียงพอที่จะสร้างถนนหนทางแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในตอนนี้ประชาชนยังไม่มีความเชื่อใจรัฐบาลโดยเฉพาะตัวของคุณเองยังออกมากล้าที่จะระดมทุนและขอเงินประชาชนอีกหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะบริจาคแต่ก็อยากให้มันโปร่งใสกว่านี้ จริงๆควรที่จะมีผู้จัดการกองทุนระบุเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เลยว่าเขาคือใคร แล้วจะนำเงินไปใช้ในส่วนไหนบ้าง จะทำถนนที่ไหนความยาวเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่ จะทำรั้วป้องกันระยะทางยาวกี่กิโลเมตร และจะสร้างอะไรบ้างในหลังจากนี้ จะต้องมีคนออกมาอธิบายว่าทำอะไรไปบ้างในหลังจากนี้ และที่สำคัญระดมทุนเสร็จแล้วก็อย่าตั้งชื่อพ่อของคุณเป็นสถานที่นั้นล่ะเพราะเงินมันมาจากประชาชน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาเวลาที่ขอรับบริจาคไปปราบปรามเรื่องทุจริตของข้าราชการดีกว่าไหม แค่นี้ก็มีเงินเหลือปีหนึ่งเป็นพันๆล้านดอลลาร์แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเผื่อใครไม่ทราบกัมพูชาเก็บภาษีปีนี้ได้มากถึง สามพัน ล้านดอลลาร์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่โครงการ ซี โอ วี เนี่ยไม่เคยฟังเสียงประชาชนแม้แต่นิดเดียวเลยนะ แต่เวลาต้องการเงินเนี่ยเรียกร้องให้ประชาชนนั้นช่วยเหลือคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใครจะบริจาคก็แล้วแต่แต่ผมไม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใจจริงก็อยากจะบริจาคอยู่นะ แต่กลัวที่จะโดนหลอกเอาเงินไปทำอย่างอื่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือวิธีหาเงินที่ง่ายมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะให้รัฐบาลรับปากว่าจะทำรั้วกั้นพวกเวียดนามไม่ให้เข้ามาในกัมพูชา นั่นแหละรับรองว่าจะได้เงินบริจาคมหาศาล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสัยรัฐบาลจะไม่ทราบว่าคนเขมรนั้นไม่ได้รวยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือมุกใหม่ที่จะมาหลอกเงินประชาชน มีแต่พวกโง่เท่านั้นแหละที่ไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเงินของคนที่จ่ายภาษีไปไหนหมดล่ะ ทำไมถึงไม่ใช้เงินภาษีเหล่านั้น อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ คอมเมนต์ก็จะออกมาคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็คือสวดเละนะครับ เกี่ยวกับการขอรับบริจาคเงินของทางรัฐบาลฮุนมาเน็ตในครั้งนี้นะครับ จริงๆก็มีคอมเมนต์ที่ออกไปในแนวทางสนับสนุนนายฮุนมาเน็ตเหมือนกันนะครับ แต่อ่านๆไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ ไอ โอ มากกว่านะครับ คือคอมเมนต์มันจะซ้ำไปซ้ำมานะครับ ประมาณว่าสนับสนุนคุณนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต แล้วก็ให้หัวใจส่งสติกเกอร์อะไรโน่นนี่นั่นนะครับ คือคอมเมนต์แบบเนี้ยมันเยอะมากๆซึ่งดูก็รู้นะครับว่าเป็นพวก ไอ โอ แต่สำหรับคอมเมนต์ยาวๆเนี่ยก็น่าจะเป็นมนุษย์จริงๆที่ไม่ค่อยพอใจกับการขอรับบริจาคของนายฮุนมาเน็ตในครั้งนี้นะครับอ่ะแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ